สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามครับวันนี้รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมยังอยู่ในเรื่องของความหมายและประเภทของการประกอบอาชีพที่สุจริตนั่นเองนะครับ อ่าความหมายและประเภทของการประกอบอาชีพนะครับ จุดประสงค์เรียนรู้เพื่ออะไรก็คือนักเรียนสามารถอธิบายความหมายและประเภทของการประกอบอาชีพได้นั่นเอง อ่ามาทบทวนความรู้กันก่อน นะครับชุมชนของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรอันนี้เราดูจากบ้านเราเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพทำสวนนั่นเองก็คือสวนปาล์มน้ำมันนั่นเองนะครับต่อมานักเรียนคิดว่าอาชีพมีความสำคัญอย่างไรนะครับอาชีพก็คือการให้รายได้แก่เรานะครับต่อมาอาชีพที่สุจริตมักจะมีลักษณะอย่างไรก็คือไม่ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ แล้วก็การประกอบอาชีพนะครับก็คือการทำงานซึ่งมีผลตอบแทนออกมาในรูปของรายได้เพื่อบุคคลนั้นนำไปดำรงเลี้ยงชีพทั้งของตนเองครอบครัวนะครับงานที่ทำนั้นต้องเป็นงานที่ สุจริตนะครับและก็ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมโดยไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะครับนี่คือก็คือการประกอบอาชีพนะครับความหมาย ประเภทของการประกอบอาชีพแบ่งออกเป็น สี่ประห้าประเภทดังนี้นะครับมาดูประเภทแรกก็คืออาชีพเกษตรกรรมอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกนะครับ และแก่การเลี้ยงสัตว์ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยเช่น <coughs> อาชีพการทำนาเป็นอาชีพที่มีความสำคัญนะคะเพราะ การทำนาเนี่ยจะเป็นการอาชีพที่ผลิตข้าวเลี้ยงคนไทยนะคะแล้วก็ส่งออกต่างประเทศก็จะแยกคนพวกนี้ว่ากระดูกสันหลังของชาตินะครับ ต่อมาก็คือการทำสวนเป็นอาชีพที่ปลูกผักผลไม้นะครับผู้ประกอบอาชีพทำสวนเรียกว่าชาวสวนนะครับรายได้จากการทำสวนเช่นการขายผลิตภัณฑ์จากการเกษตรนั่นเองนะครับ แล้วก็อาชีพของการทำไร่เป็นอาชีพที่ปลูกพืชเช่นอ้อยข้าวโพด สับปะรดนะครับผู้ที่ประกอบอาชีพทำ ไร่เราจะเรียกว่าชาวไร่นะครับซึ่งได้รายได้มาจากการขายผลิตภัณฑ์นะครับผลิตผลจากการทำไร่นั่นเองนะครับ แล้วก็อาชีพเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพที่เลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อเป็นการ อาหารเช่นเป็ดไก่หมูนะครับแล้วก็เลี้ยงไว้ใช้งานเช่นโคกระบือนะครับรายได้ที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์นะครับการขาย สัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็การที่ขายมูลสัตว์นั่นเองนะครับแล้วก็อาชีพทำการประมงเป็นอาชีพที่สัตว์ น้ำนะครับหรือการเลี้ยงสัตว์น้ำการจัดสัตว์น้ำนะครับมาเป็นอาหารหรือจำหน่ายรายได้มาจากการทำประมงเช่นขายสัตว์น้ำจากการทำประมงนั่นเองนะครับ ทีนี้การทำประมงนะครับ และต่อมาก็คืออาชีพ ก็คืออาชีพที่มาจากอุตสาหกรรมนะครับ อันที่สองก็คือการผลิตสิ่งของจากวัตถุดิบ ให้เป็นวัตถุที่ ใหม่นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ได้ตามวัตถุประสงค์ โดยการใช้เครื่องจักร หรือแรงงานคนเพื่อ ให้ผลิต ได้ครั้งละมากๆจนสามารถนำไปเป็นสินค้าได้นะครับ เช่น การทำเหมืองแร่นะครับ การผลิตกระดาษนะครับ การผลิตผ้านะครับ การเดินเรือ การท่องเที่ยว การโรงแรมนะครับ ต่อมา อาชีพหัตถกรรม อาชีพหัตถกรรมก็คือเป็นอาชีพที่ทำด้วยมือนะครับ หรืออุปกรณ์ไม้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ อาศัยทักษะและเน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก โดยทั่วไปผลิตภัณฑ์ที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมและศาสนาสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็คือการทำอาหารนะครับ การเย็บปักถักร้อย เครื่องปั้นดินเผา แกะสลัก จักสาน งานประดิษฐ์ แล้วก็อาชีพพาณิชยกรรมนะครับ หรืออาชีพค้าขายคืออาชีพที่เป็นตัวกลางในการจำหน่ายสินค้าจำแนกตามลักษณะดำเนินการดังนี้นะครับ ก็คือ ค้าขายสินค้าเป็นคนกลางรับซื้อและก็ขายนะครับ อาชีพที่ห้าก็คืออาชีพการบริการนะครับ เป็นอาชีพที่อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เช่น ช่างตัดผม พนักงานเสิร์ฟอาหาร พนักงานขับรถ พนักงานต้อนรับนะครับ อ่า ทีนี้มาทบทวนประเภทการประกอบอาชีพนั่นเองนะครับ ก็จะมีจักสานก็คืออาชีพที่เป็นทางด้านของหัตถกรรมนะครับ การประมงก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะครับ พนักงานเสิร์ฟอาหารก็คืออาชีพบริการ นะครับ แล้วก็ ร้าน หรือราดหน้าหมูแฮมนะครับ ก็เป็นอาชีพพาณิชยกรรมนั่นเองนะครับ อาชีพนะครับ อุตสาหกรรมก็คือการผลิตกระดาษนะครับ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะคะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ ก็คือให้นักเรียนสรุปความรู้ในรูปแบบแผนผังความคิดพร้อมตกแต่งให้สวยงามนะครับ คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือความหมายนะครับของการประกอบอาชีพคืออะไรก็เขียนลงไปนะครับ ได้ความหมายมาแล้วนะครับ ก็นักเรียนก็เขียนความหมายลงไปตรงนี้นะครับ ข้างหน้าคุณครูก็บอกแล้วว่าความหมายคืออะไรนะครับ ต่อมา ประเภทนะครับคุณครูก็บอกมีอยู่ด้วยกันห้าอย่างนะครับมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้านะครับก็ให้เรียนเขียนลงไปเลยว่าหนึ่งคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไรสี่คืออะไรและห้าคืออะไรนะครับในการประกอบอาชีพที่เราแยกประเภทออกมาเราจะได้แยกได้ห้าประเภทนะครับดังนั้นนะครับคุณครูหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามก็ทำใบงานเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้องนะครับชัดเจนนะครับดังนั้นวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ